ด่าจบไปหมดแล้วด่าโทรชวนคนนั้นด่าโทรชวนนี่มึงมาดูข่าวนี้เห็นข่าวนี้หรือยังเธอ เรื่องของมึงเหรอ เนี่ยเรียกว่าสาระแนเรื่องชาวบ้านมึงเนี่ยสันดานชอบด่าชาวบ้านกูจะบอกให้ พวกมึงไปกันหมดเลยนะชอบด่าคนนู้นดูดิอีป้าข้างบ้านมันยุ่งกับบ้านเราจะเลยดูสิคนนั้นชอบนินทาชาวบ้านจะเลยดูสิคนนี้ แต่เวลามึงเสพข่าวในทีวีเป็นไงมึง เห็นข่าวนี้ยังมึงดูสิโอ้กูเห็นแล้วแบบดูทำไมมันเป็นคนสันดานแบบนี้วะเดี๋ยวอีนี่โทรมาเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวกูรับสายมึงเมื่อกี้ข่าวกูโทรไปเรื่องนี้แหละเรื่องข่าวนี้เลยอ้าวมึงก็ได้ข่าวเหมือนกันเหรอกูได้ข่าวแหละ มึงด่าทุกคนเลย ไปยืนส่องกระจกดูหน่อยนะว่ามึงก็เป็นเหมือนเขาอาการเดียวกันเป๊ะ แต่แค่อะไรคนละมุมบ้าน อีป้าข้างบ้านเนี่ยมันมุมเนี่ยมุมองศาบ้านมันเนี่ยหันมาบ้านมึง มึงเลยเห็นว่ามันกำลังสาระแนเรื่องมึง แต่องศามึงเนี่ยคือระหว่างตัวมึงโทรศัพท์กับทีวี คนละมุมเท่านั้นเองแต่อาการเดียวกันอาการอะไรอาการสาระแนเรื่องชาวบ้าน ป้าข้างบ้านมึงเนี่ยเขาเทคโนโลยีไม่ดีเขาเลยทำอะไร มีเรื่องอะไรนะโอ้ได้ยินไม่ชัดอะไรนะนี่อันนี้มุมองศาของคน low tech low technology อันนี้สาระแนแบบ low tech ของมึงเนี่ยสาระแนแบบไฮเทคคือมีอะไรมีสื่อโซเชียล สาระแนต่างกันไหมไม่ต่างกันเลยสาระแนเหมือนกัน เรื่องชาวบ้านเหมือนเดิม แต่มึงด่าป้าข้างบ้าน ด่าตัวเองไหมไม่ด่า แต่พฤติกรรมเดียวกันเห็นไหมไม่เห็น นี่สันดานพวกมึงมันเป็นอย่างนี้ แล้วเป็นกันทุกคนกูจะบอกให้ ไม่ใช่ไม่มีใครไม่เป็นเป็นหมดไม่ใช่เรื่องมึงแต่สาระแนจัง กูเห็นก่อนหน้านี้มีคนมาถามกูเรื่องอะไรนะแน็กชาลีอ่ะ กับกามิน มีคนมาถามอยู่ข่าวดังทั้งประเทศกูรู้แหละแต่กูไม่ตอบ เพราะกูไม่อยากสาระแน พวกมึงนี่สอดรู้สอดเห็นเสือกเรื่องจริงๆเรื่องชาวบ้านเนี่ย โทรไปให้เรื่องมันเป็นยังไงวะมึงไม่ได้รู้เลยนะได้ยินข่าวมึงมันเป็นแต่กูว่าอย่างนี้มึงไม่ใช่เรื่องจริงมันเป็นอย่างนี้มึงไม่ใช่ข่าววงในข่าววงในบอกกูอย่างนี้ไม่ใช่มึงอันนี้ไม่จริงกูในกว่ามีในกว่าด้วย วงในธรรมดาไม่ได้ต้องวงในกว่า มีคำว่ากว่าคือขั้นสุดอันนี้วงในแบบสุดๆมึงอันนี้แบบ เลขาส่วนตัวอันนี้แบบข้างในเลยได้ยินมาแบบในบ้านหลังนั้นเลยนี่ โชว์เหนือคืออะไรมึงจะต้องมีข้อมูลที่เหนือกว่า โชว์เหนือ เรื่องมึงป่ะไม่ใช่เรื่องมึงแต่อยากรู้ไหมอยากรู้นี่แหละอาการสาระแนอาการสอดรู้สอดเห็นสอดเป็นสอดตาย ตายไม่ว่าแต่กูต้องรู้ไว้ก่อน พวกมึงเป็นกันนะแต่พวกมึงรู้อาการตัวเองไหมเนี่ยกูบอกว่ามึงอย่าไปโทษชาวบ้านมึงอย่าไปแก้คนอื่นมึงแก้ที่ตัวมึงเองกูเลยสอนย้ำมึงเสมอเสมอย้ำแล้วย้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกว่าอย่าไปยุ่งเรื่องชาวบ้านให้สนใจแต่เรื่องตัวเองอย่าไปด่าคนอื่นให้ด่าตัวเอง อย่าไปเกลียดชังอาฆาตพยาบาทมาดร้ายคนอื่นให้เกลียดชังอาฆาตพยาบาทมาดร้ายตัวเอง เพราะสุดท้ายแล้วมึงต้องกลับมาแก้ด้วยตัวเองกูสอนมึงทุกวันแต่มึงก็บอกว่าโอ้โหนี่เหรออาจารย์ด่าเก่งจังเลย มึงน่าด่าไหมล่ะ ที่กูด่าเพราะกูชี้ให้มึงตัวให้มึงเห็นตัวเองแต่ทุกวันเนี่ยมึงไม่เห็นตัวเองไม่มีคนชี้มึง ทุกวันเนี่ยกูกำลังชี้โทษให้พวกมึงเห็นว่าสันดานพวกมึงน่ะมันเป็นกันหมดทั้งประเทศแล้ว ยุ่งเรื่องชาวบ้านเนี่ย หาเสพสื่อให้มันน้อยๆหน่อยพวกมึงไม่เห็นตัวเองเห็นป่ะ กูต้องบอกไม่บอกพวกมึงก็นึกไม่ออก แต่มึงเป็น แล้วเลิกไม่ได้ด้วยเรื่องสาระแนเรื่องชาวบ้านเนี่ยเลิกไม่ได้โทรศัพท์มึงเนี่ยโอ้โหเอาแล้ว มึงได้ยินยังข่าวใหม่อีกแล้ว เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว วันหนึ่งมึงยกหาโทรศัพท์หาเพื่อนมึงอะกี่ครั้งมึงลองเคยจินตนาการเคยกลับมาดูตัวเองป่ะว่าวันหนึ่งอะหรือมึงพิมพ์ไลน์กันเนี่ยมึงไลน์กลุ่มมาแล้วจ้าไลน์กลุ่มมามึงวันนี้ข่าวนี้ส่งกันแล้ว เริ่มแชร์เริ่มส่งเอาล่ะเข้าไปในกลุ่ม มึงแชร์ทีนี้มึงจะรอดูแล้วเมื่อไหร่ Messenger จะขึ้น เมื่อไหร่ข้อความแดงจะขึ้นมาแล้วอีอะไรเห็นก่อนอีจุ๋มเห็นก่อนอ่ะเริ่มคุย บางคนอีจุ๋มบอกว่าอุ้ยกูอยากรู้มากเลยมึงบอกว่าไงเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวกูพูดทีเดียวกูไม่อยากพูดหลายรอบเดี๋ยวรออีแป้งอีตังอีการละครอีสมเสร็จอีตะกวดอีหาอีเหวเดี๋ยวรอแป๊บนึงก่อนเดี๋ยวกูอธิบายทีเดียวเดี๋ยวรอประชุมสายนี่ประชุมสายก็มา รอแป๊บหนึ่งใจเย็นๆเดี๋ยวกูคุยทีเดียวนินทาทีเดียวเดี๋ยวกูเมาส์เดี๋ยวกูเมาส์ใจเย็นใจเย็นมึงรวมตัวกันมึงไปเรียกมันมาไปเรียกมันมาเดี๋ยวกูทำงานก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกูรีบเคลียร์งานรีบเคลียร์งานไปไหนลูกเคลียร์งานไปไหนเอ่ยเคลียร์งานไปนั่งนินทาชาวบ้านเดี๋ยวกูขอเคลียร์งานแป๊บหนึ่งแป๊บเดียวจะเสร็จแล้วแป๊บเดียวแป๊บเดียวเคลียร์งาน คำว่าเคลียร์งานเนี่ยมึงควรเคลียร์งานเพื่อบริษัทมึงเคลียร์งานให้เจ้านายมึงเคลียร์งานให้ลูกค้ามึงไม่ใช่เคลียร์งานเพื่อไปนั่งนินทากันในกลุ่มไลน์มึง มึงเคลียร์งานเพื่อไปนินทาแล้วที่กูพูดเดี๋ยวคิดว่าไม่จริงนะเนี่ยสันดานพวกมึงกำลังเป็นแบบนี้กัน กูสอนธรรมะทุกวันนี้เพื่ออะไรเพื่อให้มึงเห็นสันดานตัวเองตามความเป็นจริง เนี่ยเรียกว่าอาการที่พวกมึงเป็นจริงๆในยุคปัจจุบันเนี่ยเรียกว่าสัจจะความจริงคือสันดานมึงแต่ยอมรับได้ไหมไม่ได้โอ้ยฉันไม่เคยนินทา เอาโทรศัพท์มากูขอดูไลน์หน่อย ฉันไม่เคยนินทาบางคนนี่ขอโทษพิมพ์มันจัดตึ๊กตักตึ๊กตักตึ๊กตักกดมันมากโอ้ยนินทาชาวบ้านมันมากตึ๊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 กสักพักไลน์กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งเด้งขึ้นมานึกว่าเป็นกลุ่มเดิมพิมพ์ไม่จุดไม่ถอยพิมพ์ผิดไลน์ส่งปึ้งอีคนที่มึงนินทาอยู่ในกลุ่มไลน์กลุ่มหนึ่ง เห็นหมดทั้งกลุ่มเห็นหมดทั้งบริษัท กรีแตก เรียบร้อย ชาวบ้านรู้แล้วมึงยกเลิกข้อความก็ไม่ทันแล้วเพราะมันจะมีอีตัวหนึ่งแคปมึงไว้เรียบร้อย และอีตัวเกลียดมึงเนี่ยนะอีตัวไวในบริษัทเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรนะอีเนี่ยเหมือนเฝ้าไลน์อ่ะนั่งเฝ้าเลย มึงจำไว้นะในบริษัทมันจะมีตัวหนึ่งรู้ทุกเรื่องในบริษัท สมัยก่อนเนี่ยไม่มีพวกอะไรพวกนี้ออนไลน์ใช่ไหมเวลามึงจะรู้เนี่ย มึงจะรู้แบบพูดคุยกันใช่ไหมแต่อีเนี่ยไวแม้กระทั่งในไลน์กลุ่ม เหมือนมานั่งเฝ้าอ่ะตึงปุ๊บ ตึง เห็นก่อนคนแรก อีเนี่ยอ่านคนแรกมึงจำไว้นะใครที่อ่านคนแรกอาจจะเป็นอีเนี่ย อีตัวเสี้ยมประจำองค์กรเนี่ยอีตัวเนี้ยเห็นคนแรก ตัวเฝ้าไลน์ เปรียบเหมือนแม่บ้านอ่ะวงการแม่บ้านมันจะมีวงการเนี่ยนะแม่บ้านจะรู้ทุกเรื่องอะนะ เนี่ยอาการเนี่ย อาการเดียวกัน หลุดเข้าไปเรียบร้อยในกลุ่มไลน์เมาส์เพลินจัดเรียบร้อยนั่นแหละทะเลาะกันเรียบร้อยเห็นไหม มึงสร้างเหตุปัจจัยในการเบียดเบียนเดือดร้อนแก่ตัวเองมึงรู้ตัวไหมไม่รู้ตัว มึงโดนละเรียบร้อย เสร็จ เห็นไหม นี่ปัญหานี่แหละปัญหาของคนยุคปัจจุบันแต่มองไม่เห็นตัวเอง ว่ามึงก็ชั่วมึงก็เลว เวลากูไปบรรยายที่ไหนกูถามใครคิดว่าตัวเองเป็นคนดีบ้างโอ้โหยกครึ่งห้อง กูเริ่มสาธยายซักฟอกพวกมึง ยังมีใครคิดว่าเหลืออยู่คนดีว่ายังมีคนดีบ้างทีนี้เหลือประมาณ2คน3คนยังมั่นใจว่าตัวเองดี กูซักฟอกต่อทีนี้ใครยังมั่นใจว่าตัวเองดีไม่มีใครกล้ายกแล้วหมด เริ่มยอมรับได้ว่าตัวเองเลว นี่จำไว้นะ เนี่ยสิ่งที่กูสอนอยู่ทุกวันเนี่ยคือกูสอนให้มึงเห็นตัวเอง ให้มึงยอมรับตัวตนของมึงให้มึงยอมรับสันดานของมึงมึงจะได้แก้ไขปัญหาตัวมึงเองได้ ปัญหาสังคมทุกวันนี้มันวุ่นวายเพราะมึงแก้ชาวบ้านมึงไม่ยอมแก้ตัวเอง วิธีการตัดจบปัญหาทุกอย่างในโลกคือมึงแก้ที่ตัวมึงเองจบมึงไม่ต้องไปแก้คนอื่น สังคมจะน่าอยู่ชีวิตในที่ทำงานมึงจะน่าอยู่ แค่มึงตัวคนเดียวนะยกเลิกการนินทาชาวบ้านมึงคนเดียว สังคมจะน่าอยู่ขึ้นละ แล้วเดี๋ยวพอเวลาใครชวนมึงไปนินทามึงไม่ไป เดี๋ยวคนอื่นมันก็จะเลิกนินทาไปเองเริ่มต้นที่มึงจบที่มึงยุติที่มึงทุกอย่างจบ กูบอกแล้วที่กูพูดอ่ะพวกมึงเถียงอะไรกูไม่ได้หรอกเพราะพวกมึงทำจริง เถียงไม่ได้เรื่องที่กูหยิบมาพูดทุกเรื่องเป็นเรื่องจริงทั้งหมด แล้วเป็นจริงในชีวิตพวกมึงใครก็หนีเรื่องนี้ไม่ได้ มึงหนีความจริงไม่ได้กูบอกให้ อาการพวกเนี้ย กูเป็นมาหมด กูเห็นมาหมด เพราะเวลากูเข้าใจทำแล้วกูย้อนกลับไปดูทุกอย่างว่ามันเกิดอะไรแต่เหตุอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยของเรื่องเหล่านั้นกูถอยกลับไปดูหมด กูเลยรู้จักพวกนี้ได้รู้เลยรู้จักสันดานพวกมึงได้ ถ้าพวกมึงไม่ยอมเปลี่ยนแบบนี้นะสันดานพวกมึงเป็นแบบนี้นะมึงก็จะทำแบบนี้ต่อไปแล้วมันจะถ่ายทอดสู่ลูกสู่หลานมึงไปเรื่อยๆเพราะอะไรมึงทำโดยที่มึงไม่รู้ตัว มึงถ่ายทอดบอกสอนลูกหลานมึงด้วยกระบวนการวิธีการแบบเดียวกับมึงเนี่ยถ่ายทอดไปกับพวกมันเนี่ยเรียบร้อยแล้ว ลูกมึงก็สันดานแบบเดียวกับมึงลูกมึงก็พฤติกรรมแบบเดียวกับมึงลูกของลูกมึงก็จะเป็นพฤติกรรมแบบเดียวกับมึง มันถ่ายทอดกันไปหมดโดยอะไรเพราะมันนอนเนื่องในสันดานมึงจนเป็น อนุสัยความเคยชินฝั่งไม่ดี มึงทำมึงไม่รู้ตัวหรอก กูจะบอกให้บางทีอ่ะมึงนินทาผัวมึงเองมึงนินทาผัวมึงเองให้ลูกมึงฟัง ลูกมึงก็จะจำอาการแบบเนี้ยไปนินทาคนอื่นเหมือนกัน มึงเคยเห็นป่ะคนเป็นพ่อเป็นแม่บางคนอ่ะ นั่งนินทาผัวตัวเองผัวตัวเองให้ใครฟังให้ลูกตัวเองฟัง อีตัวแม่นั่นแหละ นินทาผัวมันเองอ่ะให้ลูกมันฟัง ผัวมันก็คือพ่อของลูกมันอ่ะ นั่งนินทากันเอง มึงว่าลูกมันจะไม่จำเหรอ มันจะไม่ซึมซับพฤติกรรมนี้เหรอก็ซึมซับจะเหลือละจ๊ะ เห็นไหมมึงถ่ายทอดพฤติกรรมมึงออกไปให้ลูกให้หลานมึงอ่ะ เพราะฉะนั้นกูถึงบอกว่าอะไร เวลาลูกมึงชั่วมึงเลวมึงไม่ต้องโทษใครจ้าโทษตัวมึงเอง เพราะมึงเป็นคนทำโดยที่มึงไม่รู้ตัว มึงไม่มีสติสัมปชัญญะมึงไม่รู้ตัวอะไรเลย มึงถ่ายทอดบอกสอนพฤติกรรมอะไรต่างๆนานา ให้ลูกให้หลานให้โคตรเหง้าสักการะมึงไปโดยที่มึงไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามึงกำลังถ่ายทอดบอกสอนเขา เพราะมึงไม่มีหิริโอตัปปะไม่มีความละอายชั่วกลัวบาปมึงไม่มีความยับยั้งชั่งใจมึงไม่มีสติสัมปชัญญะในการควบคุมตัวเอง มึงเอาความทุกข์ตัวเองไปที่ตั้งมึงเลยไปเล่าให้ลูกมึงฟัง เรียบร้อยไหมเรียบร้อยปรึกษาหารือกันเรียบร้อยจบรับจบหมดและลูกมึงก็ทำสันดานแบบเดียวกับมึง